ยามแลงจันทร์อยากฟังเสียงใจ
เหินฟ้า ฝาสิบทิศเหินฟ้าฝากระซิบเนาะ
เธอคือความหมายของใจ
ฟัดไล่หลากหลายฟัดตองก็ได้ฟัดขวคู่ก็ได้ฟัดขวขี้ก็ได้ฟัดซีซองก็ได้ฟัดหน้าไล่ก็ได้ตีพื้นยืนขวได้เนาะ
กอ เธอกอดความไว้ ในความคิดทอด ในอ้อมกอดตักเติมอุ่นไอ ยามแลงจันทร์อยากฟังเสียงใจเธอคือความหมายของใจหูบอเธอคือเส้นชัย
คือ ฝาสิบทิศของไต้หวันครับผม นี่ก็คือสุดยอดฝาเหล็ก เนาะ จะเฮ็ดเป็นฝาซีซองก็ได้แต่เสียงมันบ่มีไต้หวันเขาเล่นลูกหนักครับผมเนาะเมืองสีฟัด
ของอายหู
ซีซองให้เบิ่งแล้วก็ฟัดหน้าลายเนาะซีซองนี่ต้องขวคู่เนาะ
เหนื่อยจังอ่ะ อยากฟังเสียงอะไรเหรอจ๊ะ
นี่เช็ดกับขว หมุนรอบตัวเองชุดเดียวได้หมดสี่สามห้าสองหกเอียวหรือว่าสี่สี่ห้าห้าหกหกเซตได้เนาะ สี่ ก็ส่วนมากก็ ทางเมืองไทยเนาะก็สอนให้แต่ก็คือ ก็เล่นซีซองนี่ก็เล่นง่ายมันโหลไต้หวันว่าซุ่มเซียนเขาว่าเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าครัวเนาะ เพราะว่าครัวเขาไว้ถ่าแล้ว ตั้งซีซองจังซี่ก็แม่น
ได้ยินเสียงแคนดังลอยแลนมาจากแมนฉัน
เอาคู่หน้าคู่หลังคู่ซ้ายคู่ขวาได้เลย แล้วก็ยืนซีบ่ได้ตีพื้นซีเป็นสามบ่ได้นั่นก็คือ
พี่น้อง นั้น คน
ไทยแลนด์แดนไฮโลเนาะ
ไกลบ้านคือเฮา บ่นอ
นี่ไฮโลเซียนเขาจะ ฟัดให้เบิ่งเนาะขวคู่
ทำนองหลายลองหลายสาว
สี่ซองเอียวเขาเล่นสองเม็ดเม็ดหนึ่งคือเม็ดดินแค่นั้นเนาะ
แล้วเหงา คิดฮอดแม่ สะกิดใจให้คิดพ่อหลายสิ่งที่รอ
มันง่ายอย่างว่าติก็คือการตั้งลูกนี่เนาะตั้งจังซี่
อยู่ในความ จำนับแต่ความจน
หน้าหลัง หน่อยเนาะส่วนมากก็มีซ้ายขวาแค่นั้นคันตั้งลักษณะแหลมเนาะคือกันกับต่อชิงคือกันเนาะลักษณะนี้ก็คืองุบเข่ากับหงายออก
พาดิ้นรน เป็นคนไกล ถิ่น ความทุกข์บีบให้ ต้องดิ้น ยากงานบ่เศร้า
แต่ส่วนมากมีแต่งุบเข่าหงายออกนี่ยากเนาะชิงต่อพื้นบ่มีตัดพื้นทิมยืน
แต่เศร้า หอด
ตั้งลักษณะนี้ก็แค่ว่าหงายออกกับงุบเข่านี่คือหงายออกคันตั้งทีจังซี่คันตั้งห่าง
มาไกลหลายปีคิดออก กอทอ
เนาะก็แค่ว่างุบเข่ากับยืนแทงไงนั่นต่อชิงครับผมนี่บอกลักษณะการแทงมีคนเมนเข้ามาว่าบอกวิธีแทงเนี่ยก็บ่อยากบอกย่านเป็นผลไล่ต่อกับไฮโลชนิดอื่นเนาะ
บ่ได้ฟัง เหมือนแคน เมื่อบ้าน ไป
สี่สองเอียว
แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแคนกะตา
จะเริ่มนับ สั่งคู่เอียวเนาะจนฮอดคู่หกได้บ่
แต่คนลอย มันช้ำ
ได้แน่นอนเนาะ
ใจลาย คนอยู่แมนฉันยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ยานอาย ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคนลายสุดสะแบ
ไลพลูดสะเบ
ง
งปั่นจักรยานมาใหม่ๆ
เสียงแคนแลนจากแมนฉัน
เนาะ
หล่อเลี้ยงคนเหงา ไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแส
ผมสุบฝาถึกบ่
น
สุบเขาล็อกมันซะก่อนเนาะ
ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ
คู่เอี่ยว เนาะ ตั้งซี่อีกบัดนี้เนาะ
ไกลบ้าน
คู่สอง เนาะ ตั้งซี่อีกบัดนี้
ลายสุดสะแบง
สุดสะแบ ง
เสียงแคนแล่นจากแมนชัน หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแส
ได้พระหลักคู่สาม ยกเงินเนาะขึ้นตรงลงเร็วจังค่อยได้เด้
น
เนาะได้ตัวหนึ่งเนาะนี่
ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น
เอาไหม สี่สอง
เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ
เนี่ยเด้ อเสียงแคน คู่สาม
ไกลบ้าน
บ่ได้เนาะ เปลี่ยนตำแหน่งให้มันสี่สอง คู่สาม เนาะได้เลยเนาะเพราะจะเปลี่ยนตำแหน่งเนาะ ก็หนึ่งคอเฮาต้องได้น้ำเนาะ เห็นป่ะคู่หนึ่งคู่สองคู่สามยกได้นี่คือไฮโลไต้หวันเนาะ <laughs> คู่สี่ หน้าเจ้างามสว่างปานเดือนอีเกิงเห็นว่ายืนสี่ได้ยืนขวาได้เนาะความเหนือของมันครับผม
หน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเกิ ง หวานปานน้ำเพิงเดือนห้าหน้าแล้
หน้าแล ง
ง น้ำจนมาเยือยย้อนเงินมองนางฟ้าจำแลง
คู่ห้า
ผู้บ่าวหน้าตา
ตาแห้งแห้ง
ได้รักเพียงสบตาก็ชื่น
นะ ที่ว่ายืนใจ
เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อไหลย้อ
เมื่อจากงานจากทำจนเมื่อไหลย่อยคู่หก
ย เธอยื่นน้ำใสเย็นจอยดื่มดับกระหาย
ก็หา ย นะแม่นครับผมว่า
อายมันคนโง
ก็ฟัดได้หลากหลาย่เนาะ
กว่าจะรู้สึกตัวก็ สาย ล้มกลิ้งทุรนทุราย
แล้วบัดนี้ ก็ล่อง
ล้มร้ายยาฆ่า
หน้าไล่บัดนี้ขวสี่สามเนาะดอก
แมลง สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้าผาก
ดอกสี่ เซตเป็นสามดอกนี่ เนาะ
เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยาว่าฤทธิ์ร้าย
ดอกสี่ก็คือ เซตเป็นสี่คือเก่าเนาะ สร้างคู่ยาวฮอดคู่หก
แรง
เนาะ
นางฟ้ายาพิษเกือบจบ
อย่าพิษ จะจบชีวิต
ย้อนหักเจ้าแหง
หากเจ้าแหงขันเอาฝานี่ก็คือนกขาบสิบตัวแถมโซดาตานิ่มลงชุด
เจ็บปานถูกฟ้าผ่าแลง กะโหลกสีแดงอ้ายขอมอบให้
จะเอาดวงสวรรค์ หรือว่าจะเอาโซดาตานิ่มได้เลยโปรโมชั่นใส่สงกรานต์ครับผมนะฟังคลิปนี้แล้วก็
หน้าขาวงามผุดพอง บ่ปานนางฟ้า
ก็เฝ้าเด้เมื่อเขตผมบ่แถมเด้เนาะ
หัวใจดำปานอีกาเลือดเย็นเหลือหลาย
นกขาบสิบตัวนี่ก็คือจากราคาแปดพัน สามปีก่อนเดี๋ยวนี้ก็มันนิยมกันขายดีก็เลยขึ้นมาฮอด
สิได้ นับตั้งแต่นาทีนี้ไป
หมื่นหนึ่งเนาะ สี่สองเอี่ยว
อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอ้ายอีกเด้อนางฟ้า
ตีพื้นสี่เป็นสามแล้วนับหนึ่ง นะ นับหนึ่งเอาลูกหน้าหลังซ้ายขวาได้เหมือนขันมันได้ อยู่กับขวามาแล้วเนาะขวาสี่สามตีพื้นขวาเป็นสามแม่เนาะนับหนึ่งหน้าไปหลัง หลังไปหน้า เนาะ ยืนหนึ่งแล้วค่อยนับสองเพราะว่าค่อยซองได้ขันขึ้นตองจังสี่แล้วใช่ไหม เนาะบ่ได้สมมติเด้นี่เอาจริง
สวยอันตรายน่าจะเขียนไว้ที่กลางหน้า
คุยกันเลยเนาะ เพราะว่าตองคอยซองไต้หวันน่ะเนาะ
ผาก
ยืนได้ครับผม
เหมือนกับฉลากเขียนข้างขวดยา
ตีลังกาฝาเนาะ
ว่าฤทธิ์ร้าย
แล้วนับสองเนาะ
แรง นางฟ้ายาพิษเกือบจบชีวิตย้อนหักเจ้าแหง
เดินโดยไม่ต้องเข้าขวเนาะบ่ได้ไปเข้าคู่สี่คู่สามคือถ้าตีพื้น
เจ็บปานถือฟ้าผ่าแลง
ยกตรงลงเร็ว ลูกในไงออกนับสอง
กะโหลกสีแดงอ้ายขอมอบให้
เนาะ นับสามนั่นก็คือเข้าขวเบิ่งตำหนิที่ตาให้ดีเพราะว่าลูกขวบอกลบต้อง
หน้าขาวงามผุดพอง บ่ปานนางฟ้า
อยากสร้างได้นั่นต้องคือพิจารณาเบิ่งลูกให้ดีว่าลูกได้สามลูกได้สี่นะนี่มันคือขวบวกลบนะ
หัวใจดำปานอีกาเลือดเย็นเหลือหลา ย ขอสิได้บ่
นับสาม
นับตั้งแต่นาทีนี้ไป
นะนับสี่ก็ตีพื้นขวก็ตีมาให้เบิ่งละเด้นะ
อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอ้ายอีกเด้อนางฟ้า
สิสับลูกก็ได้สิหมุนฝาซ้ายไปขวาก็ได้นะนี่ผมหมุนฝา
อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอ้าย
นับสี่ นะ นับห้าก็คือเข้าขวาแล้วเอาหน้าหลังซ้ายขวาได้หมดนี่จะดอกในงุบเข่านะ
เด้ อนาง ฟ้า
ได้ดอกนอกงุบเข่าห้านะ แล้วจังค่อยเอาดอกในไงออกเดินโดยไม่ต้องกับขวานั่นก็คือนับหกแม่สั่งกันได้ดีวะ เนาะ เห็นละ แล้วให้มันขึ้นตองจังซี่เขาก็ยืนสักก่อนจังค่อยนับหกแม่เพราะว่าเขาให้ซองแม่นบ่เนาะแม่นบ่แม่นจังไดความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายเนาะ เนาะยืนให้มันบ่ขึ้นตองซะก่อนจังค่อยหันหกเขาในแล้วยกท่าตีพื้น หงายดอกในออกแม่ นั่นก็คือความสามารถของฝาชนิดนี้ เนาะ เห็นไหมมันมันบ่ขึ้นตองแล้วเด้มันเนี่ยเขาหันหกเขาในได้เนาะ นี่ฉาฉานสำหรับผมเนาะเออว่าเรียนจบด็อกเตอร์ดอกแต่ว่าด็อกเตอร์แท่งบ่ถึงสำหรับผมบอกข้อสอบไฮโลนี่เนาะ
ตา กะ เจ็บเป็น
ถ้ายกบ่ได้คือบ่ได้เพราะว่านี่คือท่ายากข้อสอบด็อกเตอร์เข้าใจบ่สหาย
ถ้าคนนั้นเขาบ่เต็มที
เออเว้าความจริงคักโพดว่าติไม่บ่เว้าความจริงมันสิแม่นหรือตัวข้าวตัวขายบ่ได้
่ เริ่มใหม่ซะเป็นหยัง
เนาะเห็นละหกเนาะ เหลือเท่าไหร่
กดมาเด้อ
เก้านาทีแล้วเนาะว่าสิเซ็ตขวาหาสองสี่เอ่อหกเอี้ยวให้เบิ่งแต่ก็เอาโอกาสหน้าเนาะนี่อยากได้ทักมาครับผมเนาะก็มีเยอะก็สามฝาเยอะเนาะเออ
อ้ายยินดี
ทักมาก่อนได้ก่อนครับผมโปรโมชั่นใหม่ซื้อเหล็กแถมโซดาเนาะ
ฟัง เมื่อรัก
โซดาแตงเม็ดละพันนะผมจะบอกให้นะ
นำให้
ผ่านอยากได้ทักมาหลังไมค์ครับผม
จะ